เราต้องได้ Mega Kill ให้ได้ทุกคน วิบฟับเออลืม <laughs> ลืมวิบน้องแพมไปเลยอ่ะมาตานี้ตานี้เราจะเล่นวิบป่าแล้วกันทุกคน นี่อ่ะเจอแบบเนี้ย เจอแบบเนี้ยยากบอกเลย ยาก แล้วคือ late game มาจะยิงอารัมให้ตายจะยิงซุปให้ตายไหนจะเซลฟิตอีก คือตัวยืนเราเป็นแค่ตีมี่ทุกคนคิดดูตีมี่จะยืนให้เราตีจนตายได้ไหมแค่นั้นแหละ นอกจากเราจะแบบ snowball แล้วก็แบบเงินห่าง สามสี่ พันอะไรโอเคชนะได้ ต้องไปดูในเกมครับว่าเราจะทำต้นเกมได้ดีหรือเปล่า ดูแล้วกันว่าเขาจะปล่อยเราฟาร์มหรือเปล่าถ้าเขาให้เราฟาร์มก็โอเคแต่ถ้าเขาเข้ามาเวทอันเนี้ยยากเกิดยากแน่นอน แล้วตัวต้นเกมของเราก็ไม่มีด้วยนะบอกเลยนะ late หมดเลยครับ แล้วดูครับถ้าอารัมมาเวทแล้วก็มาเดินคู่กับซูเปอร์แมนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เซลฟิตมาด้วยอย่างนี้โอ้โหไม่อยากจะ ไม่อยากจะคิด จริงๆถ้าเราจะเอา carry ป่ามันต้องมีตัวตัวมากันเวท กันเวทตัวหนึ่งอย่างเช่นมีหน้าอะไรเงี้ย โอเคเนี่ยน่าจะไหว ดูหรือเปล่าว่าเขาจะมาเวท ไหมเอ่ย ไม่มาไม่มา เขาจะปล่อยเราฟาร์ม นี่เขาจะปล่อยเราฟาร์มจริงเหรอ นี่ดีเลยนะงั้นน่ะ นี่เราจะใช้แผนเราจะใช้แผน จะใช้แผนไปเอา first blood มา ทีนี้ไปเลยมา first blood first blood ต้องมา mage mage มาเติมพี่หน่อย ผมไม่ได้ว่ะซุปอยู่ว่ะ โอเคพอพอแล้วติมี่มันเป็นเซลฟี่ด้วย นี่เจ็บเจ็บเจ็บ เขาเจ็บนะ mage กับโลมเจ็บครับเดี๋ยวเราเล่นมังกรได้นะ มังกรได้ อ่าฟาร์มต่อฟาร์มต่อเราต้องแบบรีบเล่นรีบเล่น นี่ เมดเราเป็นเล่นเป็นอยู่นะเมดเราไปช่วยข้างล่าง
Demolition Derby, here I come!
ตีมี่สวยตีมี่สวยโอเค โอเคกลับไปฟาร์มดีกว่าปะ กลับไปฟาร์มดีกว่าปะ ตีมี่กลับเลย แล้วคือซูเปอร์แมนมาแท็กทุก wave นะอย่างเงี้ยป่าเขาจะไม่เกิดนะ ป่าเขาจะไม่เกิด เขาตั้งพันหกเองฮะเพราะว่าซูเปอร์แมนคือมารับ wave ตลอดนะ มังกรเล็กมังกรเล็ก มังกรใหญ่เวทได้เวทได้
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยมาแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวไถไถแบบนี้ก็เกิดสิครับ อ่านี่ฮะ ถ้าเกมมาแนวนี้เราเกิดแน่นอนครับโอ้โหข้างหลัง เอส
Shut down. Double kill.
ตรงกลางแล้วฮะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ดูการเงินการเงิน สี่พันต่อ สองพันแปด คน
Demolition Derby!
แล้วเราจะปล่อย late ไม่ได้นะเนี่ยจบได้ต้องจบครับไม่งั้นนี้ late game มาสู้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเราจะยิงไม่เข้า เซอร์ฟิสจะต้องไม่ได้ฟาร์ม
An enemy has been defeated.
ตาย
Double kill.
สวยสวย ตาย ตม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 
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีอารัม แม่ ซุปซุปซุป ซุปจะมาจะมาดึง อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนทันเดอร์เบิร์ด ยิงป้อมไม่อยู่ยิงป้อมไม่อยู่ สวย
Team has destroyed a tower. Ally has been defeated.
ดี สวย ตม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  นี่ไงเก้านาทีละเก้าพันไง เฉลี่ยนาทีละหนึ่งพันบาท ตรงนี้เลยละกัน อ่ะเราต้องรีบเล่นนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเลทไปกว่านี้จะยิงไม่เข้าแล้วอ้าวไถมาแบบนี้ก็สวยดีครับ ดูดเลือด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  จบเลย โอ้โหเข้าเหลี่ยมซุปเปอร์แมน อ่าดีแลกดีแลกเดี๋ยวดีแลกกลางกลางมากลางโล่หน่อยฮะ กลางอุ้ยโอ้โหโดนแล้ว อ้าวตาย ไม่ต้องกลางก็ได้เนี่ยตายแตกแล้ว อ่าดีแลกดีแลกอ่าไหนก็ได้ครับบนก็ได้กลางก็ได้โอ้โหกดดูดเลือดผิดอีกแล้วแล้วมัน cancel ไม่ได้ว่ะ เนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นแบบต้องกดไปไปเลยอะ อืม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  ยิงป้อมแบบไม่มีคลิป แต่ว่าไม่ <laughs> โอ้ เอ้ยทำอะไรลงไปวะ ทำอะไรลงไปวะ <laughs> ทำอะไรลงไปวะ เราต้องได้ Mega Kill ให้ได้ทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วงเอา buff ไปก่อนก็เนี่ย ไม่ต้องแล้วมั้ง รู้รู้รู้ดีรู้ดี Mega Kill Mega Kill ขอ Mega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  เออเอาเรื่อง เอาเรื่อง เยี่ยมไปเลย หาจริงพี่โยน ไม่หรอก นี่ไง พี่จะมา พี่จะแบบ ทำเกมเพื่อจะมาเอา Mega ไง ให้ทุกคนไง อืม